ซิมมงคลมันไม่ใช่อยู่ที่ผลรวมของตัวเลขตามศาสตร์ของอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์แต่มันขึ้นอยู่กับทุกอย่างที่ท่านเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์โทรศัพท์จึงมีผลแต่มันไม่ใช่ผลรวมมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และที่สำคัญกรรมของคุณนั่นแหละ นี่คือไฮไลท์เช่นเลข9มีเลข5มีเลข7มีเลข2หรืออะไรเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับอย่างบอกอย่างว่าคนที่จะมีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะตัวเลขผมมาพูดถึงตัวเลขเนี่ยให้ท่านเข้าใจว่ามันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ1บุคลิกท่านด้วยถึงท่านมีตัวเลขสวยแต่บุคลิกท่านแบบกินข้าวมุมมามแต่งกายหรือกินตัวเหม็นเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ได้ยังไงให้ท่านสวยก็ตามเนี่ยผมยกตัวอย่างด้วยเหตุผลเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันประกอบด้วยตัวเลขนะฮะ10ตัว3ตัวหน้าและ7ตัวหลัง3ตัวหน้าหมายถึง085 095อะไรประมาณนี้ซึ่ง3ตัวหน้าเนี่ยยกไว้ไม่ต้องสนใจมันเป็นรหัสมันเป็นอะไรก็ตามแต่7ตัวนี้สำคัญที่มันจะส่งผลได้ในเรื่องของบุคลิกภาพการดำเนินชีวิตให้ไปทางทิศทางไหน มาอยู่วันหนึ่งผมบรรยายธรรม300กว่าคน นะฮะในกรรมฐานกลางกรุงเขาก็ยกมือถามว่าอาจารย์ หนูเนี่ยไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาทำไมชีวิตหนูยังไม่ดีขึ้นหนูซื้อมา 45,000 ท่านฟังนะ 45,000 ผมจะไม่เอ่ยสถานที่ที่เขาซื้อมาหรือชื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่ผมจะพูดให้ท่านฟังว่า 45,000 ที่ท่านซื้อมาเบอร์ดีไหม ผมดูแล้วบอกว่าเลขมันดีแต่เธอใช้กับไลฟ์สไตล์เธอไม่ได้ และที่สำคัญคืออะไรไหมครับที่ผมบอกสูงสุดในธรรมชาติ ในคำสอนพระพุทธเจ้าคือกฎแห่งกรรมไม่มีใครหนีพ้นไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี มันจึงใช้ไม่ได้ผลกับทุกคนไงครับผมไม่ใช้หลักศาสตร์เอาตัวเลข7ตัวที่ท่านบอกขมวดรวมแล้วกันนะเอามา ผมใช้หลักศาสตร์ของผมคือความสามารถของผมเองเนี่ยได้เข้าไปเพ่งว่า รูปหน้าตาแบบนี้ผู้ชายผู้หญิงชื่อนี้วันเดือนปีเกิดนี้ทำอาชีพนี้ ควรใช้เบอร์อะไร เบอร์มันจะลอยขึ้นมาเองขอโทษครับอันนี้คือผมพูดตามหลัก สิ่งที่ผมได้รู้เฉพาะบุคคลไม่ได้ต้องการที่จะเผยแพร่หรือเรื่องหนึ่งเรื่องใดในทางที่มัน เหนือ นะฮะธรรมชาติแต่มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติจริงๆโดยเฉพาะตนคือการปฏิบัติธรรมฉะนั้นเนี่ยเลขพื้นฐานความหมายพื้นฐานตัวเลขนะ คุณมีความรู้กันได้ด้วยการเสิร์ชหาข้อมูลด้วยตัวคุณเองใน Google แต่เรื่องของกรรมล่ะ คุณเสิร์ชให้ตายก็ไม่พบ นั่นคือเหตุผลว่าผมช่วยคุณได้ ในเรื่องของการจัดซิมมงคลให้เหมาะกับวิบากกรรมให้เหมาะกับสิ่งที่คุณเป็นอย่างยกตัวอย่างเช่น ในบ้านเดียวกันเนี่ย ทำไมคุณต้องใส่เสื้อเบอร์ L อีกคนใส่เสื้อเบอร์ไซส์ S หรือ XL เนี่ย มันใส่และเหมาะสมไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมช่วยคุณได้เรื่องของกรรม ให้เหมาะสมกับตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ผมเห็นว่าเลขเนี้ยมันเหมาะสำหรับคุณนะคุณจะใช้และคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นแหละครับผมขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับผม